ไปดูว่าเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้มอบบ้านตามโครงการรัฐร่วมราษฎร์กาชาดร่วมใจ สร้างและซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอวัดโบสถ์ค่ะ นางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการ รัฐร่วมราษฎร์กาชาดร่วมใจ สร้างและซ่อมแซมบ้านให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง โดยในครั้งนี้นะคะ ได้มีพิธีส่งมอบบ้านจำนวนสองหลัง ได้แก่บ้านนางสดใสนาคสวัสดิ์หมู่ที่หก ตำบลวัดโบสถ์ซึ่งได้รับการซ่อมแซมบ้านด้วยงบประมาณจำนวน ห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็บ้านของนางกาหลงคงศิลป์หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านยาง ซึ่งได้รับการสร้างบ้านใหม่ค่ะ ด้วยงบประมาณสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ร่วมสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง และที่น่าชื่นชมนะคะ ก็คือนางกาหลงค่ะ ได้ลงมือก่อสร้างบ้านหลังนี้ด้วยตนเอง ทำให้บ้านหลังใหม่นะคะ ไม่เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยที่มั่นคงปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็ง แล้วก็กำลังใจของผู้ที่ได้รับโอกาสอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งในทั้งสองครอบครัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นครัวเรือนที่มีฐานะยากจนค่ะ สภาพบ้านเดิมเนี่ยไม่มั่นคงถาวร และผ่านการคัดกรองตามเกณฑ์ของโครงการค่ะ ซึ่งได้มีการได้รับความร่วมมือนะคะ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ร่วมกันดำเนินการให้แล้วเสร็จค่ะ พร้อมทั้งมีการมอบสิ่งของอุปโภค บริโภคที่จำเป็น เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือเลยค่ะ ที่เป็นรูปธรรมระหว่างภาครัฐ ภาคประชาชน และองค์กรการกุศลนะคะ ที่มุ่งมั่นเสริมสร้างความมั่นคง ในที่อยู่อาศัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ผู้ยากไร้ให้ดียิ่ง